ครับสวัสดีครับวันนี้หนูเอพันธุ์ดีเราจะมาสอนการผสมอาหารหนู เรา หนูเอพันธุ์ดีเราจะให้กินทั้งข้าวเปลือก อาหารหมูข้าวโพดแต่บางเจ้าแต่ละเจ้าเขาจะให้แต่อาหารหมูแต่ของเราไม่ เรากินเองเราเลี้ยงเอง เราต้องให้เขามีคุณภาพเนื้อออกมาดี อันนี้เราจะมาสอนง่ายๆเลยนะครับ เราสมแบบหลัก ข้าวเปลือกแต่บางเจ้าเขาไม่ให้ข้าวเปลือกแต่เราให้เพราะเรา อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับหนูเราก็ให้ ข้าวเปลือกไป2 กิโล ข้าวเปลือก2 กิโล อาหารหมู แต่บางเจ้าให้อาหารหมูอย่างเดียวนะแต่ของเราให้ทุกอย่างอาหารหมู เบอร์415 2 กิโล แล้วก็ตามด้วยอาหารหมู413อีก2 กิโล เพราะเราจะให้เขาได้ สมบูรณ์ แล้วเราก็ตามด้วย ข้าวโพดอีก1 กิโล เรา แต่หลักสูตรของที่เขาเลี้ยงอาหารหมูเขาจะมีข้าวโพดมี ข้าวเปลือกมีลำมีอะไรหมดแล้วแต่ของเราเราอยากให้เขากินดี เพราะเรากินเขาเราขายเขาเราต้องขอ ทำให้มีคุณภาพอ่ะ เราไม่อยาก มาบอกว่ากินแต่อาหารหมูเราไม่อยากแล้วหนูมันจะเหม็นสาบเหม็นอะไรอย่างนี้ เราทำให้หมด ของเรา เต็มแปะคุณภาพต้นทุนสูงนิดนึง ก็พอได้กับคุ้มกับราคาแต่ถ้าเราอยากจะลดต้นทุน เราก็ไม่ต้องให้ข้าวเปลือก ไม่ต้องให้ข้าวโพดให้แต่อาหารหมูก็ได้นะแต่ คุณภาพหนูออกมาไม่ดี อันเนี้ย ทางเราจะให้หนูเนี่ย ทางเนี้ยประมาณ3 วัน กับหนูเอพันธุ์ดี เดี๋ยว เราพาไปดู ที่เราให้อาหารหนูเลย ไปเราไปกันเนี่ยเราก็หิ้วไป อันนี้นะ เดินมาดูฟาร์มกันอันนี้ เราเลี้ยงเล็กๆมาลูก
เองเอาตัวเล็กตัวใหญ่
ออกมาดูก่อนออกมาดูก่อนอันนี้
13 ตัว
ไปแล้วเราไปดูฟาร์มหนูเอกัน
เองเอากี่ตัว
ไป
โอ้ยแมงวัน
อันนี้
เอาอะไรมาครอบเนี่ย
อยู่เอา
บรรยากาศ
ตัวใหญ่ไหม
เอาตัวใหญ่
13 ตัว
หนูของเรา
300นะ
การให้อาหารก็ให้ง่ายๆเราจะไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เราก็แค่ เอาอาหารออกมา เปิดหนูมา แล้วก็เทตักให้แค่นี้เอง เนี่ยเขาเก็บกินเองได้หนูโดยธรรมชาติแล้วอย่าให้ขาดน้ำ หนูอย่าให้ขาดน้ำ2 วันหรือเกิน3 วันถ้าเขาขาดน้ำเขาตาย เขาต้องกินน้ำตลอด ขาดอาหารได้แต่อย่าขาดน้ำ อันนี้นะ ฟาร์มหนูเอพันดีบรรยากาศ ไปดูหนูเยอะสักนิดนึงไหนๆก็ ถ่ายแล้วก็เอานิดนึง มาบรรยากาศง่ายๆบ้านๆอย่าไปคิดอะไรนะ ใครสนใจก็อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อะไร เราให้คำปรึกษาหมดทุกคำตอบ จากฟาร์มหนูเอ โทรมาคุยก็ได้ หรือจะทาง Facebook ทาง เพจอะไรหนูเอมีหมด YouTube อะไรเงี้ยติดต่อหนูเอพันดีได้หมดเลย มาแล้วเรามาดูบรรยากาศอันนี้
นี่รถใครพี่ไหน อ๋อ เป็นไรแบตหมดเหมือนกันเหรอ
อันนี้เรามาดูหนูที่เราพร้อมจำหน่ายนะ
สตาร์ทไม่ติด แล้วคันนู้นน่ะ
อันนี้หนูที่เรา พร้อมที่เราจะขายเนื้อ ขายเนื้อ ขายพ่อพันธุ์
โหเยอะมาก
เยอะหนูหลุมนี้มีประมาณ200 ตัว โอเคไหม ถ้าใครสนใจนะทักเข้ามา โทรเข้ามามาคุยกับเราได้เราพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราขาย คุณจะซื้อ กี่คู่เรามาคุยกันราคาตั้งอยู่มันก็ คุยกันได้ของเราไม่มีปัญหาเรื่องราคา ลดแถมแจกได้หมดสำหรับหนูเอพันดีถ้าคุณเข้ามาคุยกับเรา โอเคครับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้ววันหน้าแล้วเจอกันใหม่กับ หนูเอพันดีมีรวยโอเคครับ